สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเด้อจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสองตัวรูดจ้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด สองห้าหกห้า กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าสำหรับผลสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบสอง จ้าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ไปด้วยเนาะจ้ามาเข่าเด่นสองเนาะจ้าเข่าเด่นสองเนาะจ้าสายหลุดสายวิ่งของเราเนาะจ้าฐานนำสองไปหลุดก็ถือว่าเข่าเนาะจ้าศูนย์สองสองศูนย์จ้าสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ดอันนี้เป็นสูตรสองตัวรูดเนาะจ้าคือสูตรเดิมที่จอยเคยทำลงไปแล้วเนาะจ้าสำหรับสูตรนี้เนาะจ้า ถือว่าเอาแบบง่ายๆเนาะจ้า เพราะว่าถ้าให้สามตัวเด่นสามตัวเด่นสามตัวรูดกะ บางเถื่อก็สิมาได้แค่สองตัวล่างเนาะจ้าเอาแบบง่ายๆเนาะจ้ามื้อนี้สองตัวรูดจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขาไม่รุดผิดพลาดหมดไรแอดจอยตกกราบขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซี หลายๆจ้าวันนี้จอยให้เด่นอยู่ที่หกและห้า หก ห้ามือนี่ต้องได้เฮจ้าบอกเลย หกมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกแปด หกเก้า หกห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า สำหรับสามตัวจ้าสามตัวมี หกแปดศูนย์ หกห้าแปด หกห้าเก้า ห้าเก้าศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าห้าแปด มือนี่ถ้าแนวทางบ่เขาบ่เขานี่บ่กินข้าวแลงเด้อจ้าหกหนึ่ง หกศูนย์เอามือนี่ต้องได้เฮเนาะจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสองตัวรูดจ้าหกแปดห้าห้า ห้าหนึ่ง สูตรสามตัวจ้าสูตรสามตัวมีห้าเก้าศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง หกห้าแปด หกห้าเก้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามือนี่กะตามนี้เลยเนาะจ้าสูตรสองตัวรูดจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆจ้า เขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวได้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า